ยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่1ตอนที่63และเปิดเรื่องมาตอนนี้แม่นางชูหลันนางพยายามที่จะกล่าวขอให้ซูอันจงหยุดเล่นได้แล้วซูอันที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้กล่าวไปว่าเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องนี้เงินที่ข้านำมาเล่นในตอนนี้ล้วนเป็นเงินที่ชนะจากรอบที่แล้วแม้ว่าเราจะแพ้เราจะไม่ขาดทุนโดยเด็ดขาดแม่นางชูหลันที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนางก็รู้สึกหนักอกหนักใจยิ่งนักส่วนที่ด้านภายในใจของเหมยฮวาชีในตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวของมันก็ต้องการให้ซูอันล้มละลายไปซะในระหว่างนั้นซูอันก็พยายามที่จะกล่าวถามหาเหรียญทองแดงจากแม่นางชูหลันแต่ดูเหมือนว่าตัวของนางจะไม่มีมันเมื่อที่นั่นโชผิงได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ได้กล่าวไปว่าตัวของข้ามีมันข้ามีเหรียญทองแดงอยู่เมื่อซูอันได้รับมันมาแล้วก็ได้กล่าวขอให้แม่นางชูหลันจงช่วยเป่ามือของเขาเพื่อนำโชคหลังจากนี้นางก็กลับไม่ยอมเป่ามันเลยแม้แต่น้อยแต่ว่าผู้คนที่อยู่รอบข้างในตอนนี้ก็ได้กล่าวเชียร์ให้ตัวของนางจงเป่ามันซะนางที่ได้เห็นแบบนั้นก็ไม่มีทางเลือกนอกจากเป่ามันเท่านั้นซูอันก็ตัดสินใจที่โยนเหรียญทองแดงไปบนกระดานอย่างรวดเร็วเมื่อเหรียญได้หยุดลงซูอันก็ตัดสินใจที่วางเดิมพันอย่างเต็มที่ทันทีเหล่าผู้คนมากมายก็ได้กล่าวให้เหมยฮวาชีจงเปิดมันออกมาได้แล้วแต่ก่อนที่เหมยฮวาชีกำลังจะเปิดมันเขากลับนึกจินตนาการว่าเหมยเฉาเฟิงได้ขับไล่ตัวของเขาออกจากหน่วยดอกพร่ำเหมยฮวาชีก็ตัดสินใจที่จะใช้กลยุทธ์การโกงแต่ทว่าแม่นางชูหลันนางก็รับรู้ได้ทันนางก็ตัดสินใจที่จะใช้กลยุทธ์ทำให้แขนของเขาเป็นน้ำแข็งทันทีก่อนที่นางจะกล่าวไปว่านี่เจ้าคิดจะโกงอย่างนั้นหรือสาวงามที่ได้ยินเสียงกดดันนางก็ตัดสินใจที่เดินเข้ามาเพื่อเปิดมันในทันทีฉากได้ย้อนกลับมาที่ด้านเหมยเฉาเฟิงในตอนนี้แม่นางสเวนเอ๋อได้กล่าวให้ตัวของเขาจงไปดูซะเถอะไหนๆก็เสียไปแล้วตั้ง50,000ตำลึงอย่าชะล่าใจไปในเรื่องนี้แต่ทางด้านเหมยเฉาเฟิงก็เลือกที่จะไม่ไปก็เนื่องจากว่าเขาไว้ใจเหมยฮวาชียิ่งนักโดยที่เขาก็เชื่อมั่นไม่น้อยว่าเหมยฮวาชีจะสามารถนำเงินกลับมาได้อยู่แล้วแต่ในตอนนั้นจู่ๆก็ปรากฏการรายงานอีกครั้งว่าในตอนนี้แพ้ไปแล้ว 750,000 ตำลึงมันก็ทำให้เหมยเฉาเฟิงที่ฟังแบบนั้นก็หัวเราะชอบใจออกมาเพราะนี่ถือว่าตัวของเขากลับคิดว่าซูอันเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และได้กล่าวไปว่าข้าบอกเจ้าแล้วต่อให้มันจะขายตระกูลซูทั้งหมดก็ไม่มีเงินที่จะมาชดใช้ข้าอย่างแน่นอนบ่าวรับใช้ก็ได้กล่าวที่บาไปว่าคนที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไม่ใช่ซูอันแต่กลับเป็นพวกเราที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้เหมยฮวาชีในตอนนี้ก็รู้สึกโมโหกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นยิ่งหนักก่อนที่ตัวของเขาจะหมดสติลงไปในทันทียอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่1ตอนที่64และเปิดเรื่องมาตอนนี้เหมยเฉาเฟิงก็ตัดสินใจที่เดินมาดูสถานการณ์ทั้งหมดแต่ก็ต้องพบว่าสาวงามมากมายก็ต่างพากันดูแลซูอันเป็นอย่างดีมันก็ทำให้ซูอันได้รับแต้มความโกรธจากเหมยเฉาเฟิงแต่ทว่าในตอนนั้นเหมยเฉาเฟิงก็ตัดสินใจกระโจนตัวจู่โจมเข้าหาซูอันในทันทีแต่จู่ๆแม่นางชูหลันก็ปรากฏตัวออกมาขัดขวางเอาไว้ก่อนที่นางจะจู่โจมสวนกลับและกล่าวไปว่าเหมยเฉาเฟิงการกระทำของเจ้าแบบนี้มันหมายความว่าอย่างไรอย่างนั้นหรือเหมยเฉาเฟิงก็ได้กล่าวแก้ตัวไปว่าข้าได้รับข่าวสารจากบ่าวรับใช้ว่าปรากฏคนที่ก่อเรื่องข้าแค่มุ่งหน้ามาจัดการด้วยตนเองเพียงเท่านั้นดูเหมือนว่าตัวของข้าจะผิดไปแล้วที่รับรู้เรื่องราวทั้งหมดไม่ชัดเจนเลยได้เกิดเรื่องเข้าใจผิดแบบนี้มันก็ทำให้ซูอันที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็ตัดสินใจที่ลุกขึ้นมาและกล่าวไปว่านี่ตัวของท่านกำลังจะมาจ่ายเงินอย่างนั้นหรือซูอันยังคงกล่าวไปว่าและท่านจะจ่ายทีเดียวหรือจะแบ่งจ่ายท่านคงไม่ได้คิดจะเบี้ยวตัวของข้าใช่หรือไม่เพราะนี่ตอนนี้ข้าก็ปรากฏพยานอยู่มากมายยิ่งนักเหมยเฉาเฟิงในตอนนี้ก็ต้องการที่จะท้าทายการแข่งขันเดิมพันอีกสัก 2-3 ครั้งแต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้น้ำยาโชคของทางด้านซูอันจะหมดลงไปแล้วซูอันก็พยายามที่จะกล่าวบายเบี่ยงออกไปว่าแม้แต่เงินก้อนนี้ข้ายังไม่ได้รับจากท่านเลยและข้าจะแน่ใจได้อย่างไร หากข้าเล่นต่อไปและท่านจะจ่ายเงินข้าหลังจากนี้ซูอันก็ยังคงกล่าวกับเมยเฉาเฟิงออกไปว่าในตอนนี้ตัวของท่านจงหลีกทางให้ข้าเถอะข้าจะขนเงินกลับบ้านแล้วแต่ว่าเมยเฉาเฟิงก็พยายามที่เข้ามาขัดขวางเอาไว้แม่นางชูหลันที่เห็นแบบนั้นนางก็ได้กล่าวไปว่านี่ท่านต้องการที่จะเป็นศัตรูกับตระกูลของข้าอย่างนั้นหรือถึงได้กล้าเข้ามาขวางทางข้าแบบนี้เมยเฉาเฟิงก็ตอบปฏิเสธกลับไปว่าข้าไม่ได้ต้องการที่จะเป็นศัตรูกับตระกูลของท่านแต่ว่าข้าจะนำเรื่องราวที่ท่านมาเล่นชิงโชคในครั้งนี้ไปฟ้องชูจงเทียนและชูหยินแต่ก่อนที่มันกำลังจะเดินออกไปซูอันก็ได้กล่าวไปว่าหากว่าในวันนี้ท่านไม่ยอมเอาเงินมาจ่ายข้าข้าจะบอกวิธีการเล่นชิงโชคของข้าให้กับเราคนมากมายได้รับรู้มันก็เลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ได้เกิดความวุ่นวายซูอันก็ตัดสินใจที่กล่าวให้โชผิงจงมุ่งหน้าออกจากสถานที่แห่งนี้และอย่าให้คนของหน่วยดอกพร่ำพบเห็นโดยเด็ดขาดและก็ยังคงกล่าวให้ท่านโชผิงจงนำเรื่องนี้ไปบอกกับซีซิลซะและแล้วสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงและจบแบบไหนยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่